เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปข้อ 79 แล้วคำประพันธ์ต่อไปนี้วรรคใดมีการแสดงอารมณ์ของตัวละคร ข้อนี้ง่ายมากก็แค่เหมือนเดิมหัวใจคือถอดความ แล้วก็ดูว่าเขามี meaning ยังไงหมายถึงอะไรเนาะ1. อุณาการผู้รุ่งรัศมี ยืนม้าอยู่กลางโยธี ครั้นปั้นหยีฆ่าระตูมรณา แลเห็นโลหิตหลั่งไหล ให้พลุ่งพล่านณฤทัยเป็นหนักหนา จากการสแกนแล้ว เนาะ ทีนี้ มาดูกันว่าส่วนไหนเนาะ ส่วนไหน น่าจะเป็นส่วนที่แสดงอารมณ์ของตัวละครเนาะ 1. อุณาการผู้รุ่งรัศมี อุณาการเนี่ยคือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับ คือจริงๆมันเป็นบทละครอีเหนาเนาะอุณาการคือนามแปลงของบุษบานั่นเอง อาจจะต้องรู้นิดนึงตรงนี้ แต่ไม่ต้องท่องนะจริงๆ เขาพูดถึงอุณาการผู้รุ่งรัศมีตรงนี้เหมือนแบบว่าเป็นตัวขยายก็ไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรถูกไหม ยืนม้าอยู่กลางโยธี ก็คือตรงนี้เป็นการบอก action ใช่ปะว่า เขากำลัง โอ้ my god แป๊บนึงนั้นเด็กๆเขากำลัง น่าจะ พี่รู้สึกว่ายืนม้าอาจจะแปลว่าขี่ม้าหรือเปล่า สักครู่นะ ยืนม้าอยู่กลางโยธีคือตรงนี้เป็นการบอก action ถูกปะ ก็ยังไม่ได้แสดง อารมณ์ใดของตัวละคร ครั้นปั้นหยีฆ่าระตูมรณาตรงนี้ถ้าแปลแบบไม่รู้เลยนะตรงนี้แบบว่า คือมีการฆ่าแกงกันตายขึ้นนะตรงนี้ถูกปะ และเห็นโลหิตหลั่งไหลคือตรงเนี้ยเห็นภาพว่าแบบว่าเลือดกำลังไหล เลยถูกไหม ให้พุ่งพล่านนฤทัยเป็นหนักหนา คือตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะแสดงถึงอารมณ์อะตรงเนี้ยคือพุ่งพล่าน คือตรงเนี้ยคำคำเนี้ย สามารถบอกได้ ถึง การแสดงอารมณ์ว่าเอ้ยแบบ มันกำลังแบบ รู้สึกพลุ่งพล่านไปทั้งตัวอะไรเงี้ย ซึ่ง ตัวนฤทัยเนี่ย พี่ขอเดาว่า มันมาจากหทัย ซึ่งมันแปลว่าใจถูกปะ แบบเนี่ยเขาพูดว่าจิตใจเนี่ยพุ่งพล่านเป็นหนักหนาเลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นอารมณ์ของตัวละครถูกปะตรงเนี้ย ช้อยส์เนี้ย จึง แสดงถึงอารมณ์ของตัวละครว่าแบบจิตใจเขากำลังแบบพุ่งพล่านถ้าสมมติคือถ้าลองดูนะ5 choice เนี้ยต่อกันอุณาการผู้รุ่งรัศมียืนม้าอยู่กลางโยธีขันปั้นหยีฆาระตูมรณาและเห็นโลหิตหลั่งไหลให้พุ่งพ่าน นฤทัยเป็นหนักหนาก็คือเหมือนบุษบาเนี่ย ยืนม้าอย่างนี้อยู่กลางโยธีพี่คิดว่ามันน่าจะแบบบุษบาอาจจะขี่ม้าอยู่ เนาะขันปั้นหยี ฆ่าคือตรงเนี้ยมีการฆ่าแกงเกิดขึ้นถูกปะ ซึ่ง ปันหยีเนี่ย คือมันเป็นภาษาชวาเนาะปันหยีแปลว่าฐานันดรศักดิ์ของเจ้าผู้น้อยในชวาโอเคคือมันโอเคไม่ต้องสนใจตรงนี้แค่รู้ว่าตรงเนี้ยมีคนฆ่ากัน แล้วก็มีคนตาย ซึ่งการตายนั้นเนี่ยเห็นโลหิตหลั่งไหลเลยทำให้จิตใจเนี่ยจิตใจพี่เดาว่าตรงนี้น่าจะเป็นจิตใจของบุษบาเนาะให้พุ่งพล่านนฤทัยเป็นหนักหนาคือใจมันก็แบบ เฮ้ยคือตายอะ แล้วแบบมันก็จะแบบ get feel ป่ะเวลาเราดูละครแบบ ตายอะ แบบตัวละครที่แบบ มีความผูกพันด้วยอะ ก็จะรู้สึกแบบ นะซึ่งตรงนี้แสดงถึงอารมณ์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ5ง่ายมากตรงนี้แค่อาศัยการถอดความเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ใครชอบใครอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้สักคนนะคะ
2 ลบ 7ทั้งหมดกำลัง5อย่างนี้ใช่ปะข้อ2เลยตอบ3เห็นปะแค่เข้าใจนิยามของเลขยกกำลัง